โอ้ มาเลย
ผักกูด
Little Tree หรอ
มะละกอโอ้ยซื้อไปตำมะละกอมากัน
โอ้ นี่คือ ที่จอดรถ
มีข้าวกระบอก
มีอยู่นี่ไง
มีแต่ว่าคนนะ
แค่ ลมเย็น
ลมเย็นมาก
ไม่ได้เอานาฬิกามาเลยไม่รู้กี่องศาแล้ว Little Tree
บีไม่เคยมา
Garden Cafe
ไปแบบบีไปไม่เป็น
บอมเช็คอุณหภูมิให้เจ้หน่อยดิ โอ้ยแอบขนลุกว่ะ มันเย็นนะ โอ้ยหนาวละ ข้างทาง คาเฟ่ลึกลับมากเลย ขับรถ จากกรุงเทพมา นครปฐมนะคะ น้องชายอยากมาคาเฟ่ร้านนี้ ทางเข้า โอ้ลมเย็น ลมเย็นมาก
แล้วโต๊ะมันไม่มีเบอร์โต๊ะ
อ๋อมีครับตรงนั้นมีเบอร์โต๊ะ
ตัวในสุดเหรอ
ไม่ถ้าทั้งหมดเนี่ยตรงโซนบะหมี่เนี่ย
อ๋อ อ้าวเฮียไปไหนอะ
มีนมอะไร
อันนี้ก็จะเป็น
มีนม
โฮมเมด
น้ำผึ้งมะนาวโซดา คาปูชิโน่มะกรูดโซดาบ๊วยน้ำผึ้งโซดา
บรรดาเค้กทั้งหลายแล้วก็ ไอศครีม
นมโอโคนมกุหลาบ นมวานิลา
อยากลองเลย
อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกน้ำดื่ม
หรือว่าเอาเปรี้ยว
ลองมะกรูดไหม
ๆกูดโซดาไหม
อย่างนั้นแหละ ยัง
อยากกินอะไรได้บ้างอะลูกงั้นเจ๊ขอดูอันนี้หน่อย
ยังเอากินเค้ก
อ่ะดูกับข้าว
มองไม่เห็น
สลัด สลัดผักย่าง
อุ๊ย
มันบดอบชีส
น้ำมะนาวกุหลาบ
มันบดผักขม ไข่ม้วน ไข่เจียว
น่าสนใจ
สปาเกตตี้
เจ๊เอาน้ำมะนาวกุหลาบลองดู
ยำเห็ด
ไอ้ที่พวกลูกกินอ่ะ
อันนี้กินเล่นๆไม่เฉยลองดู
อ๋ออยากกินอะไรอะลูก
อ่า
อ๋อคุยกับกูเหรอลูก
อุ้ย อะไรคือ จ้าเก้นแตงโมปลาแห้งกุ้งสามรสกุ้งพริกไทยดำ เมี่ยงปลาทู
ไข่หนูมีไข่เจียวให้ด้วยเหรอ
ไข่เจียวลาบไข่เจียวดอกโสน
อ๋อมันขนลุกขนลุก
ไก่ม้วนแฮมชีสไหม
อ่ะเอามา ให้อย่างกินได้อยู่
มันบดอบชีส อยากกินมันบด
เมี่ยงมีเมี่ยงปลาทูด้วยอ่ะ
สลัด ข้าวไหม
อืมคือตรงนะถ้าหนูจะพาไปกินในนั่นน่ะ
จะพาไปกินบุฟเฟ่ต์อะไร
เดี๋ยวก็เค้กก็เคิร์ก
บุฟเฟ่ต์
ก็
อีก
บุฟเฟ่ต์เหรอ ยังไม่รู้ว่าจะร้านไหนเลย
มาเยี่ย
อ่ะให้อีวี่มาดู
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
อืมเขาง่วงใส่อีเขาเมื่อกี้
อ๋อ ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว นั่งดีๆสิลูก นั่งดีๆนะเออนั่งดีๆนะ
เขาจะนั่งของเขาอะไรเขาจะไม่เห็น
สลัด
เขาชนะเขาชนะ
มาจัดงานแต่งที่นี่ก็ได้นี่
มันไม่เห็นวิวอะไรเลยต้นน้ำ เอาก็จะให้ผมถ่ายเจอที่ไม่เป็น เออ หนึ่งสอง
Emery Tea Room.
อ้าว มาเจอกันตรงนี้
อย่าโดนนะคัน
ตรงนี้ก็เป็นครัวนะ ครัว ส่งอาหาร เฮ้ย
หืม
จ้าเอ๋ เฮ้
หืม
ย
หืม
นี่กินเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อบุฟเฟ่ของหนัก อันนี้คืออาหารเบาๆของพวกเรา เดี๋ยวเราจะไปต่อของหนักกันต่อนะคะ ก็จะมีกาแฟของน้องชาย มะนาวกุหลาบ นี่มะนาวโซดา อันนี้ไม่แน่ใจน้องสั่งอะไรน่าจะมอคค่า เมี่ยงปลาทูซีซ่าสลัด มันบดของเจ้าตัวเล็ก แล้วก็ สลัดผัก ไข่เจียว แฮมชีส เค้กบลูเบอรี่ ชีสเค้ก แล้วก็ อันนี้ไม่แน่ใจว่าน้องสั่งอะไรไป ยังมัมมัม
กินอะไรลูกมันบด
ไข่เอ้ย
มันบดของใครอ่ะ
หนูนั่งที่นั่งผู้ใหญ่ด้วยล่ะลูกหนูนั่งนิ่งเลยอยู่คุณตา
ของจ้องของปลา
ทำไมอยู่กับหม่าม้านี่ไม่ค่อยจะเรียบร้อยเท่าไหร่เลย
ได้อยู่ครับ
อาจ้า
กาแฟเจ๊อู
มัมมัม
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
บ่าได้กินยัง
ได้
งับ มันหลุดจากปากมันหลุดจากปาก มันคือใบอะไรนะ
ใบมิ้นท์
สลัดเนี่ย
สาระแหน่ อียังไม่รู้จักเลยลูก
หอมเดียว
อ๋อโทษโทษ น้องกำลังถ่ายรูปให้เรากิมอยู่ สวยงาม เข้ามาดูข้างใน
อะไรนะเนี่ยถ่ายแชบแชบไม่เห็นคนเลย
เอ๊ะ มีท่าน้ำ เหมือนเขาไปซื้อหินอย่างนี้มาโรยเลย น่าจะใช่ เพราะอันนี้คือแบบ ดินธรรมชาติของมันน่าจะเป็นแบบนี้ ออกมาจากข้างในแล้วกำลังจะไปต่อที่อื่นนะคะ โอ้ รอคิวใช่ไหม ที่เดิม มุมเดิม
เอารถเข็นเข้านี่ไหม
ซุปมิโซะ นี่อะไร ต้มยำ กับเพาะปลา น้ำซุป ผักขมชีส หอยแมงภู่ ซอส น้ำจิ้มซีฟู้ด ตรงนี้ อันนี้น้องชายกำลังทำ น้ำ ก็มี ของหวานก็มีบิงซู มีร้านนี้ด้วยนะคะ ก็มี นี้ กาแฟ มีน้ำ อ๋อ ยังมาอีกเรื่อยๆ
โอเคลงคนนี้
เก่งจังเลย ชาลาคารี่ด้วย
โอ้ยเอาเข้าไปทั้งหมด
อืม